ทำไมผู้หญิงต้องเลือกผู้ชายที่ดูแลเขาได้ทำไมผู้หญิงต้องเลือกผู้ชายที่เขาไม่เหนื่อยเพราะเขาต้องการผู้นำถามว่าผู้หญิงทำเองได้หมดไหมตอนที่ไม่มีผู้ชายทำได้กินข้าวคนเดียวก็กินได้ทำงานก็ทำได้แต่ในเมื่อถ้าฉันจะเลือกสามีจะเลือกผู้ชายทำไมฉันต้องเหนื่อยผู้หญิงที่ผู้ชายดูแลดีดูแลด้วยความรักดูแลด้วยการทนุถนอมเสน่ห์ของผู้หญิงเหล่านี้มีแล้วก็ได้รับการดูแลที่ดีนะก็คือ soft feminine energy มีพลังงานของความเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนเชื่อไหมว่าเราคือแม่เหล็กนะคะเราเชื่อไหมว่าเราคือแม่เหล็กที่เราจะดึงดูดผู้ชายที่ปกป้องดูแลเรา take care เราเราเชื่อหรือเปล่าดังนั้นการที่เราจะมี soft feminine energy อ่ะคือผู้หญิงที่คงความอ่อนโยนเวลาอยู่ในความสัมพันธ์โอเคไหมคะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเพื่อให้ผู้ชายได้เป็นผู้นำทำไมผู้ชายต้องดูแลเราต้องเลี้ยงข้าวเราต้องเป็นสุภาพบุรุษต้องเอ่อเปย์เรา support เราเพราะเราอยากให้เขาเป็นผู้นำเรียนรู้วิธีการดูแลผู้หญิงทำไมผู้หญิงต้องเลือกผู้ชายที่ดูแลเขาได้ทำไมผู้หญิงต้องเลือกผู้ชายที่เขาไม่เหนื่อยเพราะเขาต้องการผู้นำเขาต้องการผู้ชายที่นำเขาเขาต้องการผู้ชายที่ take care เขาถามว่าผู้หญิงทำเองได้หมดไหมตอนที่ไม่มีผู้ชายทำได้กินข้าวคนเดียวก็กินได้ทำงานก็ทำได้แต่ในเมื่อถ้าฉันจะเลือกสามีจะเลือกผู้ชายทำไมฉันต้องเหนื่อยจริงป่ะในเมื่อฉันจะเลือกสามีฉันจะมีสามีทำไมฉันจะต้องเหนื่อยในเมื่อฉันอยู่คนเดียวฉันก็ทำได้ทุกอย่างถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความเป็น soft feminine นะคะเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนในความสัมพันธ์แล้วมีความแบบนำผู้ชายเหมือนคุณเหมือนคุณเหนื่อยสองต่อคุณเหนื่อยดูแลตัวเองไม่พอคุณยังเหนื่อยที่จะดูแลผู้ชายอีกมันใช่เรื่องไหมผู้ชายคนไหนจะมาดูแลคุณดุจเจ้าหญิงคุณอาจจะดูแลเขาดุจเจ้าชายก็ได้
มีเทคนิคให้ผู้ชายเปย์โดยไม่ต้องพยายาม แค่เกริ่นออกมาผู้ชายก็โอน นี่ค่ะคอร์สตรงกลางเลยค่ะ อยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์